มันเลยทำอะไรเราไม่ได้ เห็นไหม แค่หยุด แค่อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้วมันก็ทำอะไรกันมันก็ไม่มีอำนาจ ไม่สามารถชักจูงเราไปได้เพราะเราไม่หลง เห็นไหมท่านจะบอกกำหนดรู้ รู้อะไรรู้ทุกข์ทุกข์ก็คืออะไรทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์ โมโหโทโส นั่นแหละทุกข์ ไม่ใช่ว่าทุกข์เฉพาะตัวทุกข์อย่างเดียวนะทุกข์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสุข ไม่จะเป็นโมโหโทโสไม่ว่าจะเป็นดีชั่ว หรืออยู่เฉยๆหรือว่า รูปเสียงกลิ่นรสนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกข์ต้องกำหนดรู้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเห็นไหม เราแค่รู้มัน รู้เราก็เฉย มันทำอะไรกูไม่ได้หรอกนะ เห็นไหม มีปัญญา ถามจะเอาทุกข์มีตัวมีตนไหม สุขมีตัวมีตนไหมโกรธมีตัวมีตนไหม หน้าตามันเป็นยังไง เห็นไหม มันแต่งขึ้นในจิตเราเฉยๆ พวกนี้ว่างเปล่าหมดนะ ไม่มีตัวมีตนนั่นเราถ้าว่าอัตตาตัวตนไม่มี ท่านจะว่าอนัตตาอนัตตาก็คือไม่มีตัวมีตน ไม่มีตัวมีตนก็คือความว่างเห็นไหม ตัวทุกข์ มีตัวไหมไม่มีไม่มีนะคือมันว่าง สุขมีตัวมีตนไหมไม่มี นั่นแหละคือมันว่าง มันมีแต่ชื่อเฉยๆเอ้ยเขาเรียกว่าสุข นี่เขาเรียกว่าทุกข์ สองตัวนี้ตัวตนไม่มี เห็นไหมไม่มีตัวตน อนัตตา เราไปว่าอัตตาตัวตนเห็นไหม เราไปให้มันมีตัวมีตนมันก็มีขึ้นมาสิ มีแบบไหนมีแบบว่าแต่งขึ้น มโนขึ้น เห็นไหมเหมือนกับเรากลัวเนี่ยแหละโอ้ยกลัว กลัวเลยกลัวตาย กลัวทุกข์ ใครตายอะไรเห็นไหม นะ ไม่มีใครตาย มีแต่มันสู่กับธรรมชาติดั้งเดิมเห็นไหม ดินก็ไปอยู่สู่ดินไฟก็ไปอยู่ส่วนไฟ น้ำก็ไปส่วนน้ำเห็นไหม ไม่มีใครตายหรอก จิตก็ไม่ตาย มันก็ไปอยู่ส่วนจิต เขาเรียกกลับสู่สภาพดั้งเดิม